อืม นะผมงงเลยนะ ฮะ ขาตั้งผมไม่เหมือนชาวบ้านกันนะฮะ คิดถึงกันบ้างไหมครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆเยอะๆนิดหนึ่ง ผมมันก็ไม่ค่อยมีใครมานั่งคุยกันวันนี้วันหยุดนะฮะเพื่อนๆพี่ๆก็อาจจะออกไปต่างจังหวัด กันหมดนะฮะ นี่มาอยู่ที่ร้านห้างวันทิพย์ก็คนยังเยอะนะฮะวันนี้นึกว่าจะไม่มีคนมาเมื่อวานไป ในห้างมาคนที่อยู่ ออกต่างจังหวัดไปหาไปทางภูมิลำเนาเรา ก็ดี หรือว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่ก็ดีนะฮะ ผมใช้เฟซหนึ่งไอ้นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีคุณพระอาจารย์นะครับท่านอาจารย์ไทยรัตน์นะฮะ พี่อนิรุตนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับไม่ <coughs> ได้ไลฟ์ไม่ได้นั่นตั้งนานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ผมก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะฮะ นานๆจะมาไลฟ์ทีถือว่ามาพูดคุยกันมากกว่านะครับ ผมจะแชร์ไปอันของตัวเองทำไม่เป็น เดี๋ยวนะ ทำยังไง นี่นะฮะ พระพุทธรูปอันนี้ผมเช่ามานะครับผมชื่นชอบมาก หน้าตัก28นิ้วนะฮะ ทำฐานเพิ่งเสร็จนะครับทำฐานเพิ่งเสร็จ นี่ประดิษฐานไว้ที่ร้านนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆมาชมพระจริงๆอะอยากเอานิมนต์หลวงพ่อท่านไปไว้ที่บ้าน แต่ บ้านไม่ค่อยมีคนอยู่นะฮะทรัพย์สินส่วนมากก็จะไว้ที่ห้างสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ หน้าตักใจมากนะครับเพิ่งทำฐานเสร็จอยากจะได้งาสักคู่หนึ่งแล้วเป็นพระอยู่ที่บ้านสวัสดีครับพี่ป้อมครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ นี่ ครับ นี่ เฮงๆครับพี่ครับ เกตถอดได้นะครับเกตก็ยังอันนี้เดิมหมดนะฮะ เดิมหมดเกตถอดได้แบบนี้เลยนะครับ เป็นพระบูชานะครับ สวัสดีครับพี่วัดสวัสดีพี่นักรบครับ ใหญ่มากองค์กะทินะครับมี กระติกขา อย่างที่บอกแต่บางคนก็จะบอกว่าศิลปะติดกำแพง ซึ่งจะกำแพงหรือ คือด้วยกำแพงเนี่ยเศียรพระเกศท่านขออนุญาตหลวงพ่อเนี่ยจะใหญ่ถ้าเป็นสุโขทัยนะฮะ แต่ถ้าไปดูพิพิธภัณฑ์วัดเบญนะจะเป็นองค์ยืนถ้าก็เล็กเหมือนกันกันแล้วแต่ นะฮะแต่ว่าไซส์ใหญ่ขนาดนี้ไม่มีซ่อมนี่ก็หายากจริงๆอยากได้ หลวงปู่ไปไว้ที่บ้านนะแต่กลัว <laughs> บอกตรงๆเลย เดี๋ยวหาย แล้วไม่ค่อยอยู่บ้านกันนะครับแล้วก็จากได้งาแล้วตั้งผมว่าสวยสง่า นะครับ เดี๋ยว ก็ ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่นุชานะครับพี่ตู่ดอนทรายนะครับ ออกไปเที่ยวกันไหนกันบ้างวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูไม่ได้ไลฟ์นานคิดถึงกันไหมฮะก็ มีพระมีอะไรบางทีไปก็น่าน้อยใจนะฮะ บางครั้งไปยันบ้านเขาไปนั่งคัดพระ นั่งเขาแกะทองขายอันนี้ขอพูดนิดนึงอย่างช่วง ช่วง3 เดือน2 เดือนเนี้ยไม่ถึงเดือนกว่าๆเนี่ย เจอแบบเมื่อวานก่อนก็พักกลิ่งจริงๆมันไม่ได้ มีมูลค่าอะไรแพงนะ เขาเปิดผม 35,000 ลดได้เท่าไหร่3ก็จะให้พี่คนเป็นสวัสดีครับพี่แจ็ค แต่สุดท้ายก็บอกว่าเอ้ยมันมีซ่อมบอกไม่ซ่อมไม่เป็นไรแต่อย่าง คนดีก็มีแต่ช่วงนี้รู้สึกไม่รู้เป็นอะไรโดนบิด บางทีเจอไปให้คัดพระที่บ้านอยู่บ้านเขา 4-5 ชั่วโมงเขาแกะทองขายบอกมีคนคัดให้แล้วนะปลอมผมบอกเฮ้ยปลอมไม่เป็นไรปลอมไม่เป็นไรนะฮะพี่ๆผมชอบเนี่ยผมเช่าเท่าไหร่สรุปไม่ขายผมเลยสักองค์ นะครับ ก็รอแต่พระก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะพระศึกๆก็เลยขี้เกียจคุยด้วยตอนแรกแบบผมพูดตรงๆนะผมโมโหเหมือนกันนะ แบบเจอไอ้นั่นไปนะฮะมีหลวงพ่อพิงค์ ส่งมาเปิดราคาแล้วก็เจอถึงขนาดแบบว่าหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ พี่เช่าไหม เท่านี้เลยนะ 150,000 ลดได้ 130,000บอกเช่าเดี๋ยวผมไปซื้อมาให้แล้วก็หายไปเลย <laughs> เจอเยอะนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จวบลูกพี่ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับจวบไม่ไปไหนเดี๋ยววันนี้ มาดูพระกันวันนี้มาธุระจริงๆวันหยุดนึกว่าจะไม่มีคนนะคนเต็มเลยนะฮะห้างพันทิพย์งามวงวาน สวัสดีครับลูกพี่พี่เลิศนี่พี่ชายที่แสนดีนะครับโอ้โหเป็นพี่ที่น่ารักสวัสดีครับพี่ พุทธิพงศ์ครับ แหมผมว่าต้องเรียกเสี่ยจวบนะไม่ใช่มาเรียกผมเสี่ยนะลูกพี่นะ ครับ นี่อันนี้องค์นี้ให้แฟนวิ่งมานะครับมาที่กรุงเทพนะครับ ตอนแรกอยู่กรุงเทพพี่เขาส่งให้จาก จังหวัดบุรีรัมย์ส่งมาเมื่อวันก่อนนะฮะแล้วเพิ่งมาถึงนะฮะ อันนี้จ่ายตังค์ พี่เขาสวัสดีครับพี่ฮุยครับถึงบ้านเดินทางปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ครับ นี่อันนี้หลวงปู่โตนะครับ เนื้อผงใบลานนะฮะ ผมขยายเครื่องนี้ไม่ค่อยได้อะ มันจะซูมยังไงให้มันชัด ชัดไหม มันสู้เครื่องเล็กอันเก่ามาแต่ตอนนั้นหน้าจอแตกไปแล้วนะฮะ นี่นะครับตอนแรกนึกว่าจะซ่อมเนี่ยผมขยายให้ดูไม่ได้ แต่พระมีกระเทาะกระเทาะนิดนึง แต่มันเป็นที่เนื้อนะครับมันโยไปเองนะครับสวัสดีครับพี่ไม้เจ้าสัวนะครับพี่ช่างตีพลสวัสดีพี่สมเกียรติเฉยปทุมเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมฮะแต่มันเป็นเนื้อที่นั่นฮะไม่ซ่อมนะครับพระเดิมนี่ส่งมาจากบุรีรัมย์เลยนะครับ แล้วเจอพี่คนง่ายก็ง่ายจริงๆแต่ช่วงนี้ต้องใส่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะฮะเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไกลหน่อยชัดกว่าอ๋อครับพี่ขอบคุณครับพี่อำนวยครับ อย่างนี้นะพี่ แต่บางทีตอนนั้นน่ะ มันแนะนำรายละเอียดได้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ ของข้าวปลาตรงนี้โอ้โหผิวดีมากๆเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ที่คุด ชกมวยนะฮะ นี่ หลังก็เดิมๆเลย ค่าจะมีค่าแป้งติดอยู่เลยนะฮะเนี่ย ขอบพระคุณครับพี่ณัฐพลครับพี่เจมส์นะครับโอ้ขอบพระคุณมากๆนะครับ FC จริงๆเราเป็นพี่เป็นน้องแบบเรารักกันชอบกันเจอที่ไหนบางคนทักได้นะผมก็ไม่รู้แต่ผมแต่งตัวบางทีผมไปวันนั้นผมไป ใส่แล้วเอาผ้าขาวม้า ผ้าไปพาลูกไปที่อะไรนะที่ของสุพรรณที่มีปลาเยอะๆผมจำไม่ได้อะ อะไร ด่านช้างปะหรืออะไรที่เขามีบึงอะไรสักอย่างนะฮะ พี่เขาผมรู้จักโอ้ผมก็ดีใจนะดีใจนะเพราะคนชื่นชอบพระทุกวันนี้เยอะขึ้นเราก็ไม่ได้เก่งแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อพี่เพื่อนๆบางคนในวงการพระกระซิบมานู่นนี่นั่นเราก็ต้องฟังนะฮะอย่างนี้ เหรียญพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ นี่อาจจะสึกบ้างแต่ว่าสวยไม่ต้องพูดถึงนะครับบึงฉวากใช่ครับพี่ขอบพระคุณมากครับพี่ สวัสดีครับพี่วุฒิพงศ์พี่ณัฐพงศ์นะครับ พี่โต้งนะครับเนี่ยอันนี้วอกโบมีไส้นะเพื่อนๆพี่ๆคนรู้เพราะดูจากเกตสาระแต่นี้มันเลือนมากเลยเนี่ยผมขยายไม่ได้แล้วผมก็ทำ เดี๋ยวนะผมขยายก่อน มันไม่เหมือนเครื่องเก่านะฮะ มองมีไส้ก็คือ เนี่ยตรงนี้มีขีดอีกอันนึงไม่มีขีดนะขีดคือตัวนโมพุทธ นะเนี่ยนะตัวนะโม พุท ธายะเนี่ยนะเนี่ยตัวโมตัวเนี้ย นะครับซึ่งค่านิยมก็จะแพงกว่า โมไม่มีไส้นะฮะนี่ครับ สภาพสึก แต่ยังน่ารักอยู่เลยนะสวยๆนี่ไม่ต้องคุยนะถ้าลมดำ ปิดปิดดอกไม้คมๆ เส้นสายรายละเอียดนะฮะ ให้หูเชื่อมเดิมๆเลย นี่ก็หลวงพ่อปานทรงครุฑ เราจะมีครุฑ A ครุฑ B นะครับ ผมซูมไม่ได้แล้วงงเนี่ย หลังในธรรมชาติมากเลยนะสวัสดีครับพี่เพชรสวัสดีครับเต้ยสวัสดีครับพี่อ้วนครับ ขอบพระคุณมากๆครับแชร์ให้แล้วนะครับใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ก็จะกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ความรู้เราไม่ได้มาให้นะเพราะว่า พี่ๆเพื่อนๆคนที่มีความรู้เขา ให้ไปเยอะแล้วมันก็ซ้ำๆกันนะฮะ อันนี้คุดเอนะฮะ มีฐานนะครับนี่แต่หลังเป็นรูเป็นธรรมชาติของพระนะฮะลงคราบน้ำหมากไว้ นี่เพิ่งเช่ามาตอนที่ใครจำได้ไประยอง กลับมาพี่เขาก็เอาเนี้ยจริงๆเนี่ยกับเฉลียนเจริญพรนะผมส่งไปเรียกพลาสติกเพราะว่าติกมันลานนะ ตอนแรกคุยกันว่าแมวตลับ ราคาเท่านี้ได้ไหม พอตอนหลังมาอันนี้ไม่ใช่ตลับนะ อันนี้เป็นเลี่ยมนะครับก็ซื้อเฮียเขาบอกผมมาตอนนั้นเอามาขายนะฮะบอกมาขายเขาขายให้แต่เลทแล้วก็คิดว่า ใจคิดว่าเฮียคงไปขายคนอื่นแล้วล่ะเปล่านะครับเขายังเก็บอยู่ ขอบพระคุณครับที่เทพนิมิตนะครับ พี่หนุ่มนะครับขอบพระคุณนะครับแชร์ให้แล้วกราบขอบพระคุณมากขอบพระคุณครับน้องเบิร์ต นะครับอันนี้เหรียญ หลวงพ่อทองสุขนะครับ การกฐินวัดเพียงเนาะ นี่เป็นกระไหลทองตอนแรกนึกว่าทองคำนะทองคำใน ตายเลย คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะฮะถ้าเป็นทองคำ สวัสดีครับพี่สมภพสวัสดีครับโอ้ขอบพระคุณมากครับพี่ชายครับพี่ศักดานะครับแชร์ให้แล้วสวัสดีครับเสน้องชายนะครับนี่อยู่อยุธยานะครับน้องเสนะครับ แล้วก็แบบนี้คือ เหรียญ หลวงพ่อโตพนัญเชิงเนี่ยผมขยายแล้วมันไม่ชัดนะ ทำยังไงให้เนี่ยดีหน่อย เนี่ยแบบนี้นะครับ ทุกทีอ่ะคือจะใช้นิ้วอ่ะ แหวกดึงเข้าดึงออกได้แต่ทีเนี้ยไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยนะฮะข้างต้องเป็นเลื่อยเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่เห็นต้องเป็นเลื่อยขาดแบบนี้อย่างนี้ผมเช่าแพงนะฮะ เลื่อยขาดทั้งอันแล้วไม่มีขี้กากเนี่ยนะฮะข้างหลังด้านหลัง ส่วนมากผมเจอแต่ ทองกระไหลทองก็มีฮะแต่ว่าเจอส่วนมากจะเจอทองแดง พวกนี้แพงนะฮะแพงกว่าพวกบล็อกพอแตกบล็อกอะไรแล้วบางครั้งอ่ะเลื่อยมา แล้วมาปั๊มอีกทีพวกนั้นน่ะแล้วก็เลื่อยที่เป็นแอ่งกระด้งอย่างนั้นผมก็เช่าไม่แพงนะฮะไม่แพงขอบพระคุณครับพี่กบครับขอบพระคุณแต่แบบนี้ผมเช่าเป็นแสนนะฮะหลักแสนนะถ้าสวยนะฮะ องค์นี้สวยนะแต่ ทำยังไงเนี่ย พอเมื่อกี้กดจะขยายก็แตก ยิ่งไปกันใหญ่เลย นี่นะฮะ ข้างเลื่อยนะฮะ แต่ต้องเลื่อยขาดทั้งองค์ต้องพูดว่าเลื่อยเหมือนคล้ายๆถ้าเทียบเปรียบเทียบอ่ะพศ2460เลยนะฮะเลื่อยตัดขาดเป็นบั้งใหญ่ๆอย่างนั้นนะครับผม นี่ก็เหรียญหลวงพ่อผางนะฮะไปเช่ามา ที่เหรียญเมื่อกี้นะครับให้เหรียญนี้มาเหรียญเดียวจริงๆคุณน้าคนหนึ่งแกดีนะแกบอกว่า เฮ้ยพี่เข้ามาให้ก็ให้เขาไปเถอะแต่เขาไม่ใช่เจ้าของพระนะฮะ ให้เขาไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็เข้าใจแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ เหรียญหลวงพ่อเกษม เนื้อเงินนะฮะ อันนี้หักอันนี้หัก วัดเกศชัยโยนะฮะหัก เนี่ยจะขยายให้ชัดก็ต้องเอาห่างๆอย่างนี้ก็ไม่ชัดดีนะ วัดเกศชัยโย แบบนี้เรียก7ชั้นนิยมนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ7ชั้นนิยม นี่ดีกว่า นี่ อันนี้ได้มาสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญานะครับ คือจริงๆผมเป็นคนศรัทธา แล้วก็ ชอบนะราคาไว้ละไม่ว่าท่านใด เซียนท่านใดพี่ๆเพื่อนๆท่านใดถ้าราคาผมเช่าไหวผมตัดต่อหมดนะฮะ ผมซื้อต่อหมดแทบจะทุกองค์อ่ะ คือบางครั้งเช่ามาไม่มีจุดหมายว่าจะไป แต่เราด้วยความที่แบบ เราชอบอ่ะ เนี่ย นี่นะฮะมันขยายไม่ได้จริงๆนะฮะมันต้องเครื่องเก่าแบบเมื่อก่อนอ่ะ ปุ๊บปุ๊บแล้วพี่เพื่อนๆก็จะเห็นชัดกว่านี้ด้วย นี่นะฮะนี่ก็พี่ในวงการพระท่านได้มานะฮะแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็แบ่งบอกขอแบ่งท่านมา หรือว่าจะไปข้างนอกอะไรเงี้ยผมก็รับเช่าหมดนะฮะ ไปเช่ามาหลายสถานที่มากเลยเหนือใต้ออกตกนี่ไปหมดนะฮะ ใต้ก็เคยไปนะครับเหรียญหลวงพ่อไปอยู่เชียงรายก็มีนะครับ ในอยุธยาก็เยอะนะครับแต่ใคร ผู้ใดได้หรือว่าใครได้ผมได้ราคาต้องยกต้องพูดว่าราคาที่ผมรู้สึกว่าเท่านี้เท่านี้แล้ว ผมเช่าหมดนะฮะไม่ว่าไม่จำเป็นต้องพระมาจากชาวบ้านพระหน้าเก่าหน้าอะไรผมเห็นว่ามันสมควรแก่ราคาผมก็ เช่าได้นะครับเพื่อนๆมี ก็ส่งมาได้นะครับเนี่ยมันจะขยายให้ดูความคมชัดไม่ได้นี่สิ พระถือว่าอยู่ในสภาพที่ ใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับผม แกะเอาจากถุง เนี่ย ถ้าเป็นเครื่องเก่าเนี่ยผมขยายให้แบบปุ๊บ เห็นไหมเนี่ยพอผมขยายเอานิ้วขยายมันกลายเป็นแบบ มันซูมมาทางเนี้ย นี่นะครับ นี่ก็เช่ากับพี่ๆเพื่อนๆวงการพระนะครับ ได้มา ก็ เช่าต่อกันได้ไม่เป็นไรนะครับจะได้มาจากไหนจะราคาเท่าไหร่ราคาพอใจ ได้หมดนะครับหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับมี เนื้อทองแดงเนื้อทองแดงกระไหลทองมีเนื้อเงินเนื้อเงิน หน้านาคเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับถือว่าเป็นสุดยอดเหรียญ เป็นพระเกจิที่ ผมว่าเหรียญท่านมีคนใฝ่หาเยอะนะฮะพระเกจิที่คนชื่นชอบและศรัทธาแต่ส่วนตัวเราด้วยเราอยู่จังหวัดอยุธยาแต่สมัยก่อนผมชอบพระกุนะแต่เหรียญที่ผมอยากได้เหรียญแรกคือเหรียญพ่อกั่นไม่รู้เป็นอะไร <coughs> แล้วมันก็มาเช่าองค์หนึ่งตอนนั้น 200,000 กว่าบาทนะฮะ โจไปเช่าที่สมุทรปราการองค์หนึ่งองค์นั้นสวยนะสมัยก่อนนะครับ นานมากแล้ว เนี่ยมันมองไม่เห็นนะพี่ๆเพื่อนๆชัดไหมฮะไม่ชัดอ่ะ ต้องไกลๆรายละเอียดก็ไม่ได้พอขยาย ปั๊บก็กลับมาเป็นมาทางหน้าผมซะงั้น นี่ทำยังไงเว้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาวิธีก่อน นะมาอีกแล้วกลับมาเป็นหน้าผมอีกแล้วครับ เนี่ยอย่างนี้ก็พอชัดนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีก่อน นี่ก็ไม่มีอะไรครับเหรียญหลวงพ่อ ผมรอบว่าซูมที่กล้องแตะๆเหรอครับพี่ ผมซูมผมทุกทีอะผมจะใช้นิ้ว อันนี้เหรียญ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามมองมีไส้เหมือนกันนะนี่สภาพดีเลยนะครับแต่ก็ใช้มา เยอะนะครับจมูกหน้าผากอะไรก็ถลอกปอกเปิกมาแล้วก็ถือว่าแต่สภาพ เหรียญจริงๆส่วนมากพ่อฉุยเนี่ยท่านอยู่เมืองเพชรบุรีน้ำเค็มนะฮะในเขตติดต่อส่วนมากเหรียญจะพุนนะเจอก็สึกๆพุนๆน้อยที่จะแบบ พ่อจันสวยขอบพระคุณครับพี่ขอบพระคุณมากๆเลยครับ หลวงพ่อจันหลวงพ่อกัน นะครับ นี่ก็แหวนหลวงพ่อดูนะฮะ นี่หลวงพ่อพรหมนะครับสายอีสานนะผมไปบวชเรียนอยู่กับ สายหลวงพ่อเช้าหนองประพงแต่จริงๆคือหลวงปู่เหรียญวรลาโภนะก็จะอยู่สายถึงชอบพระสายปฏิบัตินะครับ สายปฏิบัตินับถือเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับครับ แล้วตอนนั้นก็ไม่มีอะไรละของเก่าทั้งนั้นนะครับของใหม่ๆก็ อยู่วันนี้เป็นยังไงแล้วมีพระชุดเล็กๆนี่ผมชอบนะเล็กๆๆๆๆ ไอ้สร้อยนี่ปูสุกนะฮะ เล็กแต่ราคาไม่เล็ก นี่ปิดตากำลังฮิตเลยนี่ผมเช่านานมากนะสมัยก่อน 30,000 กว่าบาทนะฮะ สารพัดดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ ยังอยู่เนี่ย 30,500 หรือ 32,500 เนี่ยไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วเนี่ยฮะนี่คือบูรพาจารย์คือไปบวชเรียนเคยได้ไปนวดถวายนวดท่านหลวงปู่เหรียญวรสวัสดีครับพี่โบพี่สิงห์สวัสดีครับพี่ครับ พี่สิงห์พี่ๆทุกท่านนะครับพี่สมภพนะครับ พี่พลพงศ์นะครับนี่หลวงปู่แหวนนะฮะ นี่หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงบ้านผม แบบนี้มีทั้งปั๊มและหูเชื่อมอย่างเงี้ยคือรุ่นแรกนะฮะปี 2500 นะครับหูเชื่อมเป็นเบ้าประกบ พวกนี้จะบางๆก็ไม่มีอะไรครับ สวัสดีครับพี่ดอม ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกเพื่อนทุกท่านนะครับเดี๋ยวใกล้จะต้องกลับมา ทำงานใช้ชีวิตแห่งความเป็นจริงแล้วเราก็ไปสนุกสนานหา ความสุขให้กับชีวิตทำงานเหนื่อยช่วงนี้เศรษฐกิจก็อย่างที่เราเห็นนะฮะ เพื่อนๆพี่ต้มสวัสดีครับจารย์ต้มสวัสดีครับขอบพระคุณครับพี่สิงห์ครับ ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อนด้วย มีได้ก็แบ่งปันผมไม่ใช่ว่าที่ผมไปทำผมคนไอ้นั่นนะผมคิดว่าผมอยู่พุทธศาสนาผมก็ทำเท่าที่ผมไม่แข่งกับใครอ่ะ อยากทำก็ทำอย่างที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นนะฮะเจอก็ทำไม่ได้เจอก็ไม่ได้ควิกอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าเราก็แบ่งปันคืนกันไป คือตัวเราเองก็ต้องเรามีหน้าที่ภาระอยู่แล้วก็ไม่นั่นฮะอย่างใครทำดีเราก็ชื่นชมนะไม่เคยไป อิจฉาริษยาใครได้พระโอ้ยมันมีอุ้ยอิจฉาเขาจังว่ะแต่ไม่ได้ริษยาอุ้ยเขาต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใครได้พี่เพื่อนน้องวงการพระกันทั้งสิ้นนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับใครไปต่างจังหวัดก็ขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับและใครมีพระเครื่องจะแบ่งน้องเด่นคนนี้ก็ ส่งลิงก์ไลน์ส่งอะไรที่ถ้าไม่ตอบนะเพราะบางคนก็ถามมาแต่ผมก็จะ พูดได้ว่าบางครั้งอ่ะเราพระท่านแท้นะบางทีแบบเป็น พระที่ราคามันผมก็ไม่รู้จะซื้อท่านเท่าไหร่ซึ่งทุกคนเนี่ยผมเชื่อ ได้พระมาอยากส่งพระมาก็อยากจะได้ราคาอยากได้เงินไปจับจ่ายใช้สอยถือว่าหลวงพ่อท่านช่วยแต่บางทีมันเป็นพระที่แบบว่าราคายังไม่มูลค่ายังไม่ดีกว่ามูลค่าเพราะว่าต้องพูดกันจริงๆว่าเดี๋ยวนี้ มันก็จะกลายเป็นธุรกิจหรือเปล่าก็แต่ด้วย ผมพูดว่าธุรกิจก็จริงแต่สุดท้ายมันก็ได้มาความศรัทธา ความศรัทธาถ้าท่านไม่ศรัทธาท่านคงไม่เช่าถูกไหมฮะทุกคน ได้จากเวลา มีความทุกข์ความโศกก็เข้าวัดแต่ผมพยายามเข้าทุกอย่างเข้า ทำตลอดทำเพื่อตลอดผมส่วนมากตอนเช้าเนี่ย นั่งสมาธิบ้างนะฮะตอนลูกเด็กๆก็เขาจะร้องหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ได้สวดมนต์ทำวัด นะครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับใครเข้ามาดูก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆมากที่ยัง เมตตาน้องคนนี้อยู่นะครับกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ